สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวธนูนะคะ คลิปนี้เรามาดูกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวธนูมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ธนูจะเป็นผู้ที่เกิดช่วง 16 ธันวานะคะ จนถึง 16 มกราคมนะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวธนู 10 ใบค่ะ 7 8 9 10 ออกมาพร้อมกันเลย ขออนุญาตนะคะ ปิดพัดลมสักหน่อยเพราะว่า เสียงมันน่าจะเข้าไปในไมค์ เดี๋ยวมันจะไปกวนอีก โอเค มาดูพร้อมๆกันนะคะ ชาวธนูช่วง 2 อาทิตย์แรกของเดือนธันวาคมนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นมั่วไปละ อาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ธนูคือเกิดเดือนธันวา แล้วก็เอามาเป็นธันวาคมเลย นะคะ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกของเดือนกุมภานะ ชาวธนูนะคะ 2 อาทิตย์แรกของกุมภาพันธ์นะ ชาวธนูก็ยังคงต้องทำงานเยอะอยู่นะคะทำงานเยอะทำงานหนัก แต่ถามว่างานอ่ะดีมากเลยนะ2 อาทิตย์นี้นะคะ งานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะในทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่างานที่จะเข้ามาจะมากจะน้อยแค่ไหนเนี่ยคุณทำได้หมด คุณทำสำเร็จ แต่ดูแล้วเนี่ยงานน่าจะเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ งานช่วงนี้จะชุกหน่อยนะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวงานชุกก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้เรามีรายได้เยอะด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย งานเยอะเนี่ยมันหมายถึงว่าเราอาจจะต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ ดูแลคนรอบตัวรอบข้างเยอะ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ มีความสำเร็จประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะ เพราะว่าหัวหน้าเขามองคุณนะ2 อาทิตย์เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำงานแบบพร้อมลุยนะคะทำอะไรให้อะไรมาก็ลุยได้ทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยปฏิเสธ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมชน พร้อมลุยตลอดนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนขยันนะ ให้ความรับผิดชอบกับงานได้ดีนะคะ ลูกค้าเอง ก็มองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ทำงานเร็วนะคะ ตัดสินใจว่องไว มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็พร้อมที่จะ สู้เพื่อเขาอะนะคะ ลูกค้าเขามองว่าคุณน่ะ พร้อมที่จะรักษาผลประโยชน์ให้เขา มันก็เลยเป็นข้อดีของคุณในช่วงนี้เนาะที่แบบว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหาลูกค้าเพิ่มนะคะ มองหาลูกค้าใหม่ เปิดตลาดใหม่ ช่วงนี้ฉวยโอกาสไว้เลยนะคะ มันจะช่วยให้คุณทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงเพราะว่ามันเบี้ยวเบี้ยวพี่ก้นโอเค ต่อมาเรื่องของบริวารนะคะ บริวารในช่วง2อาทิตย์นี้นะบุตรหรือบริวารนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงเขาอาจจะมีความ เกเรหน่อยนะ ช่วงนี้อาจจะมีความเที่ยวเก่งรักสนุกนะคะ จะไม่ค่อยสนใจเรื่องงานสักเท่าไหร่ให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้คอยใส่ใจให้คอยดูเขานิดนึงนะคะ ว่าเขาทำงานเสร็จทันตามกำหนดไหมหรืออะไรเงี้ย คือคอยดูใกล้ชิดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วง2อาทิตย์เนี้ยเขาจะค่อนข้าง มีความ อินดี้นะอินดี้นิดๆคืออยากทำก็ทำไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นจะมีความ เกเรนิดๆนะคะใน ช่วง2อาทิตย์นี้นะ เพราะนั้นจับตาดูนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าเสียหายร้ายแรงอะไรไหมก็ไม่นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณใส่ใจคุณ ดูแลเขาแล้วนี่วางไพ่ผิด คุณดูแลเขาเป็นอย่างดีเนี่ยมันก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือสามารถผ่านไปได้นะคะ ก็คือยังอยู่ในคือคุณด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งนะคุณธนูนะคะ มันก็เลยทำให้คุณสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะ ต่อมาเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินชาวธนู2อาทิตย์นี้นะ มันเป็นช่วงที่คุณ บางคนเนี่ยอยากเก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อบ้านหรือเปล่านะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบต้องการทำงานทำเงิน แล้วก็ เก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่า เอาไปให้พ่อให้แม่นะคะ ให้ญาติผู้ใหญ่ของคุณก็ได้นะ บางคนก็อาจจะแบบว่า มีพ่อแม่ที่ต้องรับผิดชอบเป็น เลี้ยงดูนะคะ มีภาระที่จะต้องเรื่องของค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบเงินตรงนี้เพื่อที่จะไปใช้จ่ายให้กับ ทางครอบครัวหรือทางคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนก็เก็บเงินเพื่อจะซื้อบ้านนะคะ ที่จะ ทำให้ตัวเองมีหลักฐานมั่นคงขึ้นอย่างนี้เนาะ ถามว่ามีโอกาสไหม ก็มีโอกาสนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีโอกาสนะที่คุณจะได้ บ้านหลังใหม่ หรือมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่นะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องมีเก็บเงินเก็บทองเยอะพอสมควรนะ ไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะ ทำตรงนั้นสำเร็จนะคะแต่ว่า คือมีโอกาสไหมมีแต่ต้องรอหน่อยนะรอหน่อยนะคะมันถึงจะสำเร็จช่วงนี้มันยังไม่สำเร็จใน2อาทิตย์นี้หรอกแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะที่จะสำเร็จตรงนั้นนะก็ยินดีด้วยนะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะคือ2อาทิตย์นี้คุณธนูนะคุณจะมีความกังวลค่อนข้างเยอะนะมีความรู้สึกว่า มันต้อง กังวลในเรื่องของการสื่อสารนะคะบางคนอาจจะต้องไปคุยกับลูกค้าแบบเห็นหน้าเห็นตาแล้วคุณไม่กล้าหรือเปล่านะคะหรือบางคนมีความ กังวลในเรื่องการเจรจาต่อรองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความกังวล แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยคุณธนูคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณสามารถใช้เสน่ห์ของคุณนะคะในการที่จะ สื่อสารในการที่จะพูดคุยกับผู้คนรอบข้างเนี่ยใช้ความเป็นธรรมชาติเนาะไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรนะคะคุณเป็นธรรมชาติของคุณเพราะว่าด้วยความที่เป็นธนูเนี่ยมันมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วนะคะราศีเนี้ยแล้วถ้าคุณยิ่งเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณเป็นคนที่ไปที่ไหนไม่มีใครเกลียดคือถ้าใครเกลียดคุณเนี่ยถือว่า คนนั้นเนี่ยแย่มากๆนะคะแย่มากๆเพราะด้วยพื้นดวงและพื้นราศีของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีใครเกลียดนะคะเป็นไปไหนมาไหนเนี่ยคนมักจะรักผู้ใหญ่มักจะเอ็นดูนะเป็นลักษณะนั้นนะคะชาวธนูก็จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะช่วง2อาทิตย์นี้ในเรื่องของ งานในเรื่องของเงินอย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็คืออาจจะต้องมัธยัสถ์หน่อยช่วงนี้คือถามว่ามีเงินไหมก็มีแหละค่ะมีใช้จับจ่ายใช้สอยมีแหละแต่ว่าเหมือนคุณไม่ค่อยอยากใช้เพราะว่าคุณจะเก็บเงินเอาไว้ซื้อบ้านซื้อ ทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวเกี่ยวกับเอกสารสัญญาอะไรเงี้ยนะคะหรือจะไปวางมัดจำอะไรสักอย่างนะคะเกี่ยวกับ บ้านก็ได้เกี่ยวกับรถก็ได้เกี่ยวกับ เรื่องของ เอกสารวางมัดจำอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมาเรื่องของ ความรักเนาะความรักคนมีคู่ก่อนนะคะชาวมีคู่เนี่ยมีความสุขดีนะแฟนคุณก็นำพามาซึ่งลาภยศเงินทองเนาะทำงานเก่งนะคะแฟนคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะอาจจะแบบว่ายุ่งกับงานเตรียมโปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรให้มันสำเร็จเนี้ยนะคะเขาก็จะค่อนข้างมี ภาวะความกดดันตรงนั้นอยู่นะไม่ต้องน้อยใจนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนาะถ้าแฟนไม่เอาใจหรือแฟนดูแบบไม่สนใจบางครั้งก็จะเกิดอาการงอนหรือน้อยใจได้ก็ไม่ต้องมีอาการแบบนั้นนะคะช่วงนี้เขาจะเป็นคนบ้างงานหน่อยนะคะคู่ของเราเนาะจะบ้างงานนิดนึงส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ยอดทนรอไปก่อนนะถึงคุณอยากจะมีช่วงนี้2อาทิตย์นี้คุณก็ยังไม่เจอนะไม่เจอใครเลยนะคะเพราะว่าคุณน่ะทำงานเยอะนะคะทำงานแล้วก็มุ่งมั่นกับการทำงานและประสบความสำเร็จกับการทำงานคุณมีความสุขกับการที่จะ ทำอะไรให้มันสำเร็จทำงานให้มันมีผลงานออกมาแล้วคุณก็มีความสุขกับตรงนั้นไม่ได้วอรี่หรือว่า วุ่นวายกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ2อาทิตย์นี้นะชาวธนูนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพในช่วง2อาทิตย์นี้นะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอาจจะมีความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นหน่อยเนาะแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะคะ2อาทิตย์นี้นะสำหรับชาวธนูลางสังหรณ์ค่อนข้างจะดีนะคะโดยเฉพาะ เรื่องของการสื่อสารนะถ้าสมมติว่าคุณไปคุยกับใครแล้วคุณรู้สึก สัมผัสแรกที่คุณรู้สึกได้ว่าคนเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรือคนเนี้ยดูแล้วไว้ใจได้คนนี้ดูน่าลงทุนด้วยหรือคนนี้น่าทำงานด้วยเงี้ยคุณเชื่อ สัมผัสของคุณตรงนั้นนะคะสัมผัสแรกที่คุณรู้สึกสัมผัสได้กับคนที่คุณไปคุยหรือคนที่คุณไปสื่อสารด้วยหรือแม้กระทั่งลูกค้าหรือหัวหน้าหรือลูกน้องก็แล้วแต่นะคะเวลาที่คุณไปคุยกับเขาเนี่ยโดยเฉพาะช่วง2อาทิตย์เนี้ย คุณจะมีเซนส์ในเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างดีนะคะเซนส์ของคุณเนี่ยมันจะค่อนข้างดีแล้วก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่าคนนี้โกหกหรือคนนี้ไม่โกหกหรือคนนี้จริงจังหรือคนนี้กำลังหลอกเราอะไรเงี้ยนะคะคุณสามารถแยกแยะได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าช่วงนี้ลูกน้องค่อนข้างจะมีความ เกเรนิดนึงนะคะมีความ อินดี้เนาะแล้วก็คุณสามารถที่จะเข้าไปถามแล้วว่างานนี้เสร็จหรือยังทำแล้วหรือยังเนี้ยบางทีลูกน้องอาจจะโกหกว่าทำแล้วพี่แต่ว่าผมยังไม่ได้ส่งนะเดี๋ยวขอผมดูรายละเอียดนิดนึงซึ่งจริงอาจจะยังไม่ได้ทำเลยตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วแล้วก็เริ่มมาเร่งงานเอาวันนี้เพื่อที่จะส่งเย็นนี้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งงานมันก็จะอาจจะออกมาไม่ได้ดีเนาะ อันเนี้ยถ้าใครมาพูดคุณแบบเนี้ยเซนส์ของคุณจะบอกได้แล้วว่า คนเนี้ยโกหกอยู่ แต่ มันอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะแต่ว่า ให้รู้ไว้เลยว่าเซนส์ค่อนข้างดีนะคะ2อาทิตย์นี้ให้เชื่อเซนส์ตัวเองเนาะเวลาทำอะไรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพนะเรื่องของความใจร้อนนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของความวู่วามนะคะความตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นความใจร้อนความ ไม่ค่อยยั้งคิดอย่างเงี้ยนะไม่ค่อย ให้มีสติอะค่ะให้มีสติแล้วก็ให้มีความชะลอมีความช้าใช้เหตุผลเยอะๆในการที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนตัดสินใจเนี่ยให้ ชั่งน้ำหนักเยอะๆชั่งน้ำหนักดีๆนะคะ2อาทิตย์นี้นะ โดยรวมๆแล้วนะคะชาวธนูให้ ไม่มีอะไรเสียหายมากแต่ก็ไม่ได้มีอะไรดีแบบโดดเด่นนะคะคุณต้องอดทนรอไปอีกสักพักหนึ่งนะเพื่อที่จะให้อะไรมันดีขึ้นนะคะก็ เป็นกำลังใจให้ชาวธนูนะอ้อเรื่องสุขภาพอีกอันนึงนะให้ระวังเรื่องของปวดหัวไมเกรนนะคะการใช้สายตาเยอะสายตาพร่าสายตาล้านะคะเมื่อยตาปวดกระบอกตาพวกนี้นะคะแล้วก็พลานไปถึงทำให้ไปเป็นไมเกรนได้ปวดหัวได้นะคะให้ระมัดระวังแล้วก็เรื่องของข้อเท้าข้อเข่าพวกนี้ระมัดระวังด้วยถ้ามีโรคอยู่แล้วนะคะเป็นโรคประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังอาการกำเริบอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะก็โดยรวมแล้วประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเพื่อนราศีอื่นหรือเพื่อนราศีธนูด้วยกันก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ชาวธนูทุกท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญทั้งกายทั้งใจนะคะสุขภาพแข็งแรงและมีลาภยศชื่อเสียงเงินทองกันทั่วหน้านะคะขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ